กินกอยพี่น้องกอยที่ไปขุดอยู่ในป่ามาล่ะค่ะ เคยไปขุดที่ไทยเคยส่งคลิปให้เบิ่งล่ะค่ะ พี่น้องกอยนี่คุณยายว่าสมัยก่อนนี่คุณยายไปขุดมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่มีข้าวกินนะคะเพิ่นว่าเพิ่นนึ่งกอยแทนข้าวแต่บ่ได้ใส่แบบนี้เด้ค่ะ สมัยก่อนนี่ใส่แต่น้ำตาลกับนึ่งซื่อๆกินธรรมดา แต่ว่าตอนนี้เอามาดัดแปลงมาใส่ให้น่ากินเพิ่มขึ้นก็มีบักฟักทองหรือบักอื้อนะคะ พี่น้อง แล้วก็มีใส่น้ำตาล ใส่ข้าวโพดเนี่ยเอามาเพิ่มคือข้าวโพดค่ะ แล้วก็บักพร้าวขูด สีสันก็น่ากินเพิ่มขึ้นเลยค่ะ พี่น้องเป็นตากินบ่มาเด้อมากินนำกันกำลังเฮ็ดถาดใหญ่ๆพูนๆเลยจ้า พี่น้องแซ่บๆจ้ามาเด้อผ่านกอยที่ไปขุดอยู่ในป่ามาล่ะค่ะ เคยไปขุดที่ใครเคยส่งคลิปให้เบิ่งล่ะค่ะ พี่น้องกอยนี่คุณยายว่าสมัยก่อนนี่คุณยายไปขุดมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่มีข้าวกินนะคะเพิ่นว่าเพิ่นนึ่งกอยแทนข้าวแต่บ่ได้ใส่แบบนี้เด้ค่ะ สมัยก่อนนี่ใส่แต่น้ำตาลกับนึ่งซื่อๆกินธรรมดา แต่ว่าตอนนี้เอามาดัดแปลงมาใส่ให้น่ากินเพิ่มขึ้นก็มีบักฟักทองหรือบักอื้อนะคะ พี่น้อง แล้วก็มีใส่น้ำตาล ใส่ข้าวโพดเนี่ยเอามาเพิ่มคือข้าวโพดค่ะ แล้วก็บักพร้าวขูด สีสันก็น่ากินเพิ่มขึ้นเลยค่ะ พี่น้องเป็นตากินบ่มาเด้อมากินนำกันกำลังเฮ็ดถาดใหญ่ๆพูนๆเลยจ้า พี่น้องแซ่บๆจ้ามาเด้อหวาน
นี่แหละมันต้องตัดหวาน
อืมกินแล้วมะพร้าวเยอะแซ่บครับแซ่บไปขุดมากกันนี่ <laughs> ฝีมือการไปขุดนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> อือกับมันดิ เพราะมันใช่ของมัน ได้ถ่ายวิดีโอ
ก็บอกไปนั่นนะ
มันก็จะถ่ายภาพ ภาพแบบกินแป๊บหนึ่งช็อตเดียวเอาว่ากิน เอาปะอืม เอาปะ อืมไก่ปะ อยู่สนามไกลบ่ อืม ไปโทรศัพท์บอก อืมเพราะเราเป็นเพื่อนสนใจปั่นนั้นปั่นนี้ไหมปั่น มาคาลาปั่นหยัง พ่อเราเป็นเพื่อนนี่แหละพ่อ
ต้องบอกไว้นะ
อืม อันนี้เอาใส่น้ำบ่คืออันนี้ตัดออกก่อนเหมือนบ่มันบ่มีกล้วย
จะเป็นส่วนผสมส่วนประกอบนั่นนะ
มันต้องไปเอาแท็บเอาที่มันเป็นภาพที่บางภาพเดียวที่แยกไว้ต่างหากบ่ได้ อืมบ่หันว่ามันบ่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอ กินคักกินแหน่
เอากันน้องก็ได้กินได้ปีนี้
<laughs> ป้าดกินแต่จนจะหมดถาดโอ้โห กินคักกิน แรงนี่กินบ่ได้เลยเขา กอยท่านเขา
เดี๋ยวที่จังเท่านั่นนะก็
อืม อยากฟัง วางเปลี่ยนสรุปอยู่ทางไหนนึกว่า เดี๋ยวสิลองถามดูละเอียดมันได้บ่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 มันบ่ว่า
ได้เมื่อแล้ว เครือข่ายมันบริษัทเดียวกันทั่วประเทศเนาะ
อืม อืมอืมอืม อืม กูพันกว่าบาทต่อเดือนลุงว่าอิหยังคือหลายแต่กูว่าข่อยแชร์ให้คนอื่น ไปสิบเอ็ดสิบเอ็ดนี่ไปส่งอีคีมแม่นบ่ลุง สิบเอ็ดไปส่งอีคีมเราก็จะเลยไปเลย หนึ่งก้อยถาดบางใหญ่หมด <laughs> นั่งกินกับลุง เด็กน้อยมามื้อใด หึ เด็กน้อยไหมของมึงแหม่มามื้อใด ฮัลโหล รายเดือนมันก็สิหมดอีก โทรศัพท์มัน
ได้เดือนหนึ่ง
เขามิ่งมาอั่น
เก็บบักจักเด้
ปิ้งกอยจ้าปิ้งกอยมาเด้อมากินปิ้งกอยนำกันจ้า
น่ากินจังเลยน่าเหลืองไม่ห้อยอยู่นี่ ผู้ใดไปเก็บบักจักเด้
ปิ้งกอยจ้าปิ้งกอยมาเด้อมากินปิ้งกอยนำกันจ้า
น่ากินจังเลยน่าเหลืองไม่ห้อยอยู่นี่ ผู้ใดไปเก็บบักจักเด้
ปิ้งกอยจ้าปิ้งกอยมาเด้อมากินปิ้งกอยนำกันจ้า
น่ากินจังเลยน่าเหลืองไม่ห้อยอยู่นี่ ผู้ใดไปเก็บบักจักเด้
ปิ้งกอยจ้าปิ้งกอยมาเด้อมากินปิ้งกอยนำกันจ้า
น่ากินจังเลยน่าเหลืองไม่ห้อยอยู่นี่ ผู้ใดไปเก็บบักจักเด้
ปิ้งกอย
น่ากินจังเลยน่าเหลืองไม่
หมดมัน
ฮะ เอาไปข้าง
หมดหมด
ไปข้างไปข้างใส่น้ำมัน ข้างใส่ไม่เนาะกะละมังนั่นบ่
นั่นกระมัง
อันน่ะกะละมังนี่
กระมังเนี่ยเอา กระมังน้อย
อืม